สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราเอา PS2 XY Joystick นะครับมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น joystick ขนาดเล็กนะครับ เราใช้วางบนตัว อุปกรณ์มือ เกมหรือว่าจะเป็นตัวบังคับอะไรต่างๆนะครับ วิทยุหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นสายหรือว่าจะเป็นรีโมทนะครับ เราก็ใช้ ตัวนี้นะครับเป็นโมดูลนะครับ เป็น joystick module ขนาดเล็กนะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็มี การปรับ VRX กับ VRY นะครับมีสวิตช์ก็คือสวิตช์กดนะครับ เรากดได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ เราสั่งงานผ่าน เข้าไปใน Arduino ได้นะครับ หรือวงจรที่เรามี นะครับ ก็สามารถเอาไปดัดแปลงใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวหนึ่ง 60 กว่าบาท 70 บาทนะครับ ก็ เป็นตัวเล็ก กระทัดรัดนะครับ ท่านสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้เป็นคู่นะครับ หรือใช้เป็นตัว เอาไปใช้กับรถไฟฟ้ารถ เรียกว่ารถนั่งขับนะครับ ก็ได้นะครับสำหรับ คน พิการรถเด็กเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ท่านก็พิจารณาอุปกรณ์เอาไปใช้งานดูนะครับ ว่าอันไหนเหมาะสม ที่จะเอาไปใช้งานท่านนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ใต้ล่างนี้นะครับ เว็บลิงก์อยู่ด้านล่าง nagprat นะครับ